9 เคล็ดลับสังเกตุผักผลไม้ที่คุณภาพเริ่มลดลง สวัสดีค่ะ พยาบาลจุ๋ม ชาแนล ช่องทางการสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพ และแบ่งปันประสบการณ์การใช้ชีวิตนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของผักผลไม้ที่อยู่ใกล้ตัวเรามากๆ เพราะเราต้องทำอาหารทานกันทุกวันใช่ไหมคะ ว่าเราจะดูได้อย่างไรว่าผักเหล่านี้เริ่มเสื่อมคุณภาพลงแล้ว ทุกคนทราบกันดีนะคะว่าผักผลไม้ยิ่งสดยิ่งดี แต่ในความเป็นจริงแล้วความสดนั้นมีอายุสั้น และเปลี่ยนแปลงได้เร็วตามสภาพแวดล้อม ตั้งแต่ช่วงที่ขนส่งการจัดเก็บ ไปจนถึงวิธีที่เราวางไว้ในครัวค่ะ ทุกขั้นตอนล้วนส่งผลต่อคุณค่าทางโภชนาการที่ซ่อนอยู่ภายใน เพราะหลายครั้งผักผลไม้ที่ดูปกติภายนอก กลับสูญเสียวิตามินและสารต้านอนุมูลอิสระไปมาก โดยที่เราไม่รู้ตัว ดังนั้นนะคะ เราจึงจะมาเรียนรู้ถึงวิธีสังเกตว่าผักผลไม้เหล่านี้เริ่มเสื่อมคุณภาพแล้วโดยดูจากอะไรบ้าง วิธีที่ 1 เลยก็ดูจากสีว่าเริ่มซีดลงกว่าปกติ สีของผักผลไม้เป็นสัญญาณสำคัญค่ะ ที่บอกถึงคุณภาพและความสมบูรณ์ของสารอาหารภายใน โดยเฉพาะกลุ่มสารต้านอนุมูลอิสระในผักสีส้ม เหลือง หรือในมะเขือเทศ รวมถึงในผักใบเขียวด้วย ปกติเมื่อผักผลไม้เริ่มมีสีซีด หม่น หรือไม่สดใสเหมือนตอนซื้อใหม่ๆ นั่นคือสัญญาณว่ากระบวนการออกซิเดชันได้เริ่มทำงานแล้ว สารอาหารที่ไวต่อแสง ความร้อนและออกซิเจนจะค่อยๆสลาย จึงทำให้คุณค่าทางอาหารลดลง โดยไม่จำเป็นต้องเน่าเสียก่อนด้วยซ้ำไปค่ะ ซึ่งการสังเกตสีของผักผลไม้เป็นวิธีง่ายที่สุดที่ช่วยให้เราเลือกของสดได้อย่างแม่นยำ หากสีของผักใบเขียวเริ่มอมเหลือง หรือผลไม้สีแดงสดอย่างมะเขือเทศเริ่มจางลง จนออกชมพูเรื่อๆ ให้เข้าใจได้ทันทีว่าสารอาหารในเนื้อผลลดลงมาก ผักผลไม้ลักษณะนี้แม้ยังสามารถรับประทานได้ แต่คุณค่าทางโภชนาการต่อร่างกายย่อมไม่เท่ากับของสดใหม่ ดังนั้นจึงควรเลือกซื้อที่สดใหม่ จัดเก็บในที่เย็น หลีกเลี่ยงการถูกแสงแดดโดยตรง และบริโภคภายในระยะเวลาไม่นาน เพื่อคงไว้ซึ่งคุณค่าทางโภชนาการสูงสุดค่ะ 2. กลิ่นหอมตามธรรมชาติลดลง กลิ่นหอมของผักผลไม้ไม่ได้เป็นเพียงเอกลักษณ์ของแต่ละชนิดเท่านั้นนะคะ แต่ยังสะท้อนถึงความสดและคุณค่าทางโภชนาการในระดับลึกอีกด้วย กลิ่นหอมที่เรารับรู้ได้เกิดจากน้ำมันหอมระเหย และกรดอินทรีย์ ซึ่งเป็นสารธรรมชาติที่ไวต่อแสง ความร้อน และออกซิเจน เมื่อเวลาผ่านไปหรือจัดเก็บไม่ถูกวิธี สารเหล่านี้จะระเหยหรือสลายตัวจนกลิ่นหอมจางลง ในบางครั้งกลายเป็นกลิ่นหมักหรือกลิ่นเปรี้ยวแทน และนั่นคือสัญญาณว่าความสดใหม่ของผักผลไม้เริ่มลดลง และสารอาหารสำคัญบางส่วนก็เริ่มถูกทำลายตามไปด้วยค่ะ การสังเกตกลิ่นจึงเป็นอีกหนึ่งวิธีง่ายๆ ที่ช่วยบอกความเปลี่ยนแปลงของคุณภาพได้อย่างชัดเจน เช่น มะม่วงที่มีกลิ่นหอมหวานตามธรรมชาติ จะมีกลิ่นเบาบางลงเมื่อผ่านการเก็บไว้นาน หรือส้มที่เคยมีกลิ่นสดชื่น อาจมีกลิ่นหมักเล็กน้อยก่อนเริ่มเน่าเสีย การสูญเสียกลิ่นเหล่านี้ไม่เพียงบ่งชี้ถึงรสชาติที่เปลี่ยนไป แต่ยังแปลว่ามีการสลายตัวของสารระเหยที่มีตามธรรมชาติด้วย ดังนั้นหากซื้อผักและผลไม้สดใหม่มาแล้ว ควรมีการเก็บรักษาในอุณหภูมิเย็นคงที่ หลีกเลี่ยงการตากลมหรือโดนแสงแดดโดยตรง เพราะจะช่วยรักษากลิ่นหอมธรรมชาติ และคุณค่าทางอาหารของผักผลไม้ไว้ให้ได้นานยาวขึ้นค่ะ 3. เนื้อสัมผัสนิ่มหรือเหี่ยวย่น เนื้อสัมผัสของผักผลไม้เป็นตัวชี้วัดความสดที่สำคัญไม่แพ้สีหรือกลิ่นค่ะ เพราะโครงสร้างของเนื้อเยื่อพืชเต็มไปด้วยน้ำและสารอาหาร ที่ช่วยให้ผิวเต่งตึงและกรอบแน่น เมื่อเวลาผ่านไป ความชื้นจะระเหยออกจากเซลล์ทำให้ผักผลไม้สูญเสียน้ำ และแรงดันภายในเซลล์ลดลง เนื้อจึงเริ่มนิ่ม เหี่ยวหรือย่น การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่เพียงทำให้รูปลักษณ์ไม่น่ากิน แต่ยังหมายถึงการสูญเสียวิตามินที่ไวต่ออุณหภูมิและออกซิเจน รวมทั้งเอนไซม์ต่างๆ ที่เริ่มสลายตัว จึงทำให้คุณค่าทางอาหารลดลงอย่างเห็นได้ชัด โดยผักที่เริ่มเหี่ยว เช่น คะน้า ผักกาด หรือผักชี มักมีเนื้อสัมผัสย่นและไม่กรอบเหมือนตอนซื้อใหม่ๆ ส่วนผลไม้ที่เริ่มนิ่มเกินไป เช่น มะละกอ กล้วย หรือมะเขือเทศ มักเกิดจากกระบวนการย่อยสลายภายในที่เริ่มทำงาน ที่จะทำให้รสชาติเปลี่ยน และเนื้อแน่นน้อยลง แม้ยังพอรับประทานได้ แต่สารอาหารย่อมลดลงมากกว่าของสดใหม่ ซึ่งการเก็บรักษาในที่เย็นพอเหมาะ และหลีกเลี่ยงการซ้อนทับกัน จะช่วยลดการสูญเสียน้ำและรักษาเนื้อสัมผัสไว้ได้ยาวนานขึ้นค่ะ และ 4 ค่ะ มีจุดสีน้ำตาลหรือดำบนผิว จุดสีน้ำตาลหรือดำที่ปรากฏบนผิวผักผลไม้ เป็นหนึ่งในสัญญาณแรกๆ ที่บ่งบอกถึงการเริ่มเสื่อมสภาพของเซลล์ภายใน ที่โดยส่วนใหญ่เกิดจากกระบวนการออกซิเดชัน จึงทำให้เนื้อผลไม้เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเมื่อถูกตัดหรือช้ำ โดยจุดเหล่านี้ยังอาจเกิดจากการถูกกระแทกหรือการจัดเก็บในอุณหภูมิไม่เหมาะสม ซึ่งทำให้ผนังเซลล์แตก และสารอาหารบางชนิดถูกทำลายเร็วขึ้น ดังนั้นเมื่อผิวเริ่มมีจุดเข้ม จึงถือว่าอาหารเริ่มสูญเสียคุณค่าทางโภชนาการไปแล้วค่ะ ซึ่งการสังเกตผิวของผักผลไม้มีความสำคัญมาก เพราะแม้ว่าภายนอกจะดูเหมือนแค่ช้ำเล็กน้อย แต่ภายในอาจมีการเปลี่ยนแปลงของเนื้อเยื่อที่เรามองไม่เห็น เช่น แอปเปิล มะเขือเทศ หรือกล้วยที่มีจุดสีน้ำตาลเข้ม มักสูญเสียความกรอบแน่นและรสชาติลดลง ผักอย่างแตงกวาหรือมะเขือยาวที่มีรอยดำอาจเริ่มเน่าได้ในไม่นาน การเลือกผลที่ผิวเรียบเนียน สีสม่ำเสมอ และไม่มีรอยจ้ำ จึงเป็นวิธีง่ายๆ ที่ช่วยให้เราได้ของสดใหม่เต็มคุณค่า และควรรีบนำผลไม้ที่เริ่มมีจุดมาปรุงหรือนำไปแช่เย็น เพื่อชะลอการเสื่อมของสารอาหารค่ะ และ 5 มีรอยช้ำหรือรอยบุบ รอยช้ำหรือรอยบุบบนผักผลไม้เป็นสัญญาณที่ไม่ควรมองข้าม เพราะแม้ว่าดูเป็นแค่ความเสียหายภายนอกเล็กน้อย แต่แท้จริงแล้วเป็นจุดที่เซลล์พืชภายในถูกทำลาย จึงทำให้กระบวนการสลายตัวเริ่มต้นขึ้นทันที เมื่อผิวถูกกระแทกหรือกดทับ เอนไซม์ภายในเซลล์จะสัมผัสกับออกซิเจน เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันทำให้บริเวณนั้นเปลี่ยนสีเข้ม และเนื้อเริ่มนิ่มลง ซึ่งส่งผลให้สารอาหารที่ไวต่ออากาศและความร้อนถูกทำลายได้ง่ายกว่าบริเวณอื่นๆ จึงทำให้ผักผลไม้ที่มีรอยช้ำมักสูญเสียคุณค่าทางโภชนาการเร็วกว่าของที่ยังสมบูรณ์ค่ะ และรอยช้ำยังถือเป็นจุดเสี่ยงต่อการปนเปื้อนของจุลินทรีย์ เพราะเป็นบริเวณที่ผิวป้องกันตามธรรมชาติถูกทำลาย ทำให้จุลินทรีย์สามารถเจริญเติบโตได้ง่าย โดยเฉพาะหากจัดเก็บในสภาพอากาศร้อนหรือชื้น ผลไม้ที่มีรอยบุบอย่างกล้วย แอปเปิล หรือมะม่วง จะเริ่มมีกลิ่นหมักเร็วขึ้น ส่วนผักอย่างมะเขือ หรือแตงกวาอาจเน่าได้ภายในไม่กี่วัน ดังนั้นการเลือกจึงควรหลีกเลี่ยงผักผลไม้ที่มีรอยกระแทกชัด และหากจำเป็นต้องใช้ ควรตัดส่วนที่ช้ำออกก่อนปรุงทุกครั้ง เพื่อความปลอดภัย และยังคงไว้ซึ่งสารอาหารที่เหลืออยู่อย่างเหมาะสมค่ะ และข้อที่ 6 นะคะ มีของเหลวซึมออกมา ของเหลวที่ซึมออกมาจากผักผลไม้เป็นสัญญาณชัดเจนว่ากระบวนการสลายตัวภายในได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว โดยทั่วไปเนื้อเยื่อของผักผลไม้จะประกอบด้วยน้ำและเซลล์ที่มีผนังแข็งแรง ช่วยเก็บกักความชื้นไว้ภายใน เมื่อเซลล์เสื่อมสภาพจากการเก็บไว้นาน ถูกกระแทกหรือสัมผัสกับอุณหภูมิที่ไม่เหมาะสม ผนังเซลล์จะเริ่มแตก ทำให้น้ำและสารอาหารละลายออกมาสู่ผิวด้านนอก ของเหลวเหล่านี้มักมีทั้งน้ำตาล กรดอินทรีย์ และวิตามินที่ละลายน้ำได้ ซึ่งเป็นสาเหตุให้สารอาหารสูญเสียไปอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้นะคะ ยังเป็นตัวดึงดูดจุลินทรีย์ให้เข้ามาเจริญเติบโตได้ง่ายขึ้น จึงมักตามมาด้วยกลิ่นหมักหรือเมือกบนผิวในเวลาไม่นาน การบริโภคผักผลไม้ลักษณะนี้แม้ไม่ถึงขั้นอันตรายทันที แต่จะได้คุณค่าทางโภชนาการน้อย และเสี่ยงต่อการปนเปื้อนของจุลินทรีย์ ดังนั้นควรคัดแยกออก รีบปรุงภายในวันนั้น หรือเก็บในตู้เย็นอุณหภูมิต่ำ เพื่อชะลอการเสื่อมสภาพ ถือเป็นการรักษาความสดและความปลอดภัยของอาหารค่ะ 7. ผิวเริ่มเหนียวหรือมีเมือก ผิวที่เริ่มเหนียวหรือมีเมือกเกาะบนผักผลไม้เป็นสัญญาณสำคัญของการเปลี่ยนแปลงทางจุลชีวะ ซึ่งมักเกิดขึ้นจากการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ที่อาศัยอยู่บนผิว เมื่อผักผลไม้ได้รับความชื้นสูง หรือเก็บในอุณหภูมิที่อุ่นเกินไป จุลินทรีย์เหล่านี้จะเริ่มย่อยสลายเนื้อเยื่อ ทำให้โปรตีนและคาร์โบไฮเดรตเปลี่ยนสภาพ กลายเป็นเมือกเหนียวบนผิว ผลที่ตามมาก็คือ การสูญเสียวิตามินแร่ธาตุและเอนไซม์สำคัญหลายชนิด โดยเฉพาะสารอาหารที่ไวต่อการย่อยสลายของจุลินทรีย์และออกซิเจน การมีเมือกจึงไม่เพียงทำให้เนื้อสัมผัสไม่น่ารับประทาน แต่ยังบ่งชี้ว่าคุณค่าทางอาหารลดลง และความปลอดภัยก็เริ่มน่ากังวลด้วยค่ะ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือ ผักใบเขียวเช่น ผักบุ้ง คะน้า หรือผักกาด ที่เมื่อเก็บไว้นานจะเริ่มมีผิวลื่นและเหนียวเมื่อสัมผัส ส่วนแตงกวาหรือมะเขือเทศอาจมีฟิล์มบางๆ คล้ายวุ้นเคลือบบนผิว ซึ่งเป็นสัญญาณว่าเริ่มมีการหมักและย่อยสลาย หากปล่อยไว้ต่อจะมีกลิ่นเปรี้ยวและเน่าเสียอย่างรวดเร็ว การป้องกันทำได้โดยเก็บในภาชนะปิดที่สะอาด แห้ง และมีการระบายอากาศที่เหมาะสม หลีกเลี่ยงการล้างก่อนเก็บ เพราะความชื้นจะเร่งให้จุลินทรีย์เจริญเติบโตได้เร็วขึ้น ผักผลไม้ที่เริ่มมีเมือกจึงควรคัดออกหรือปรุงทันที เพื่อหลีกเลี่ยงการปนเปื้อนและรักษาความปลอดภัยในการบริโภคค่ะ มาถึงข้อที่ 8 กันแล้วนะคะ นั่นก็คือมีกลิ่นหมักหรือเปรี้ยวผิดธรรมชาติ กลิ่นหมักหรือกลิ่นเปรี้ยวผิดธรรมชาติที่เกิดขึ้นกับผักผลไม้ เป็นสัญญาณชัดเจนว่ามีการเปลี่ยนแปลงของกระบวนการทางชีวเคมีภายใน และเริ่มมีการย่อยสลายโดยจุลินทรีย์ โดยกลิ่นเหล่านี้มักมาจากจุลินทรีย์ที่เปลี่ยนน้ำตาลธรรมชาติในผลไม้ให้กลายเป็นกรดอินทรีย์ ซึ่งเป็นที่มาของกลิ่นเปรี้ยวและหมัก การเกิดกลิ่นแบบนี้ไม่เพียงแสดงถึงความเสื่อมของรสชาติ แต่ยังบ่งชี้ว่าสารอาหารที่ไวต่อการเปลี่ยนแปลง และเอนไซม์ธรรมชาติในผลไม้ได้สลายตัวไปแล้วจำนวนมาก โดยเฉพาะในสภาพอุณหภูมิห้องที่อุ่นและชื้น ซึ่งเป็นปัจจัยที่ช่วยให้จุลินทรีย์เจริญเติบโตได้เร็วมากค่ะ ผักผลไม้ที่มีกลิ่นหมักเช่นมะม่วงที่มีกลิ่นเปรี้ยวคล้ายเหล้าหรือกล้วยที่มีกลิ่นหมักคล้ายไวน์ล้วนเกิดจากกระบวนการย่อยสลายตามธรรมชาติที่ล้ำเส้นความสดใหม่ไปแล้ว ส่วนผักอย่างผักกาดหรือแตงกวาอาจส่งกลิ่นเปรี้ยวหมักคล้ายการดองทั้งที่ยังไม่ได้ผ่านการถนอมอาหาร ซึ่งแปลว่าเริ่มเสื่อมสภาพและมีการเปลี่ยนแปลงของจุลินทรีย์บนผิว การสังเกตกลิ่นจึงเป็นวิธีตรวจสอบที่ง่ายและแม่นยำที่สุด ถ้ากลิ่นไม่เหมือนตอนที่ซื้อมาควรหลีกเลี่ยงการบริโภคทันที เพราะถึงแม้ผักและผลไม้เหล่านั้นยังดูไม่เน่า แต่สารอาหารย่อมลดลงมาก และอาจมีจุลินทรีย์ก่อโรคปะปนอยู่แล้วค่ะ มาถึงข้อที่ 9 กันแล้วนะคะ นั่นก็คือใบหรือขั้วหลุดง่ายกว่าปกติ การที่ใบหรือขั้วของผักผลไม้ที่หลุดง่ายกว่าปกติ เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเซลล์ยึดเหนี่ยวภายในเริ่มเสื่อมสภาพ ซึ่งสัมพันธ์โดยตรงกับความสดและคุณค่าทางอาหารในเนื้อเยื่อพืชค่ะ ที่โดยปกติแล้วขั้วและใบจะยึดติดแน่นด้วยโครงสร้างที่แข็งแรง แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความชื้นและสารอาหารในเซลล์ลดลง เอนไซม์ธรรมชาติภายในจะย่อยโครงสร้างที่ยึดติดแน่นให้หลวมตัว จึงทำให้ขั้วหรือใบหลุดออกง่าย โดยไม่ต้องออกแรงมาก ซึ่งผักผลไม้ลักษณะนี้แม้ยังดูดีภายนอก แต่ภายในมักมีการสูญเสียน้ำ วิตามินและสารต้านอนุมูลอิสระไปแล้วในระดับหนึ่ง ซึ่งหมายความว่าคุณค่าทางโภชนาการได้เริ่มลดลงตั้งแต่ก่อนเห็นอาการเหี่ยวหรือเปลี่ยนสีค่ะ ตัวอย่างที่พบบ่อยเช่นมะเขือเทศที่ขั้วหลุดเองจากผลโดยไม่ต้องดึง หรือส้มที่ขั้วแยกออกจากเปลือกได้ง่ายเกินไป มักเป็นผลจากการเก็บไว้นาน หรือเก็บในที่อุณหภูมิสูงเกินไป ส่วนผักใบเขียวอย่างผักชีหรือผักกาดที่ใบหลุดร่วงเมื่อจับเพียงเบาๆ ก็สะท้อนว่ามีการสูญเสียน้ำในระดับเซลล์แล้ว การสังเกตสิ่งเหล่านี้ช่วยให้เราเลือกของสดได้อย่างแม่นยำขึ้น ควรเลือกผักผลไม้ที่ขั้วแน่นไปติดกับก้านดีและไม่มีรอยแห้งหรือนิ่มตรงขั้ว ส่วนการจัดเก็บในที่เย็นและมีความชื้นเหมาะสม จะช่วยชะลอการเสื่อมและรักษาคุณค่าทางอาหารไว้ได้ให้ยาวนานขึ้น โดยสรุปนะคะ ผักผลไม้ที่เรารับประทานในแต่ละวันไม่ได้เพียงให้รสชาติสดชื่นเท่านั้น แต่ยังเป็นแหล่งของวิตามินแร่ธาตุและสารต้านอนุมูลอิสระที่จำเป็นต่อร่างกาย การสังเกตความเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยของสีกลิ่นหรือเนื้อสัมผัสจึงไม่ใช่เรื่องจุกจิกค่ะ แต่คือการฝึกให้เราเข้าใจวงจรชีวิตของอาหารสด และรู้เท่าทันการเสื่อมสลายของสารอาหาร ซึ่งการเลือกผักผลไม้ที่ยังคงสดใหม่ ไม่เพียงทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารครบถ้วน แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของแนวทางการบริโภคอย่างมีสติที่ช่วยลดของเสียจากการซื้อเกินจำเป็นหรือทิ้งก่อนถึงเวลาค่ะ และในชีวิตประจำวันการดูแลคุณภาพของผักผลไม้เริ่มต้นได้จากการเลือกซื้ออย่างรอบคอบ เก็บรักษาในอุณหภูมิที่เหมาะสม และใช้ให้หมดภายในช่วงเวลาที่สั้นที่สุด การเก็บในตู้เย็นก็ไม่ควรแน่นเกินไป เพราะอากาศจะหมุนเวียนได้ไม่ทั่วถึง การแยกเก็บตามประเภท เช่น ผักใบเขียว ผลไม้สุก และผลไม้ที่คายแก๊สเอทิลีน จะช่วยยืดอายุและชะลอการสูญเสียคุณค่าทางอาหารได้ดี นอกจากนี้นะคะ การหมั่นตรวจดูของสดที่มีอยู่ในครัวเป็นประจำ ยังช่วยให้เรารู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลง และวางแผนการบริโภคได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณแม่บ้าน ได้เคล็ดลับดีๆในการเตรียมผักผลไม้ให้กับคนในครอบครัวของเราแล้ว ที่อย่างหนึ่งที่พยาบาลจุ๋มต้องปรับปรุงก็คือการซื้อของที่มากเกินไป ทำให้ตู้เย็นแน่นไปหมด ซึ่งก่อให้เกิดผลเสียต่อผักผลไม้ของเราได้ ต้องนำไปปรับปรุงบ้างแล้วค่ะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากคุณพักชาลิสาจำปามูลนะคะ ที่มาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของเคล็ดลับเหล่านี้ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋ม สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริง ใครเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยแชร์แบ่งปันให้เพื่อนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ